ఆఫ్ และที่สำคัญนะครับผมก็อยากขอบคุณแฟนชาววันนี้ให้พวกเรานะครับขอบคุณาชาวแฟนพลับนะครับผมดูนะว่าชาวแฟนทุกคนทุ่มเทกับพวกเรามากขนาดไหนนะครับผมขอบคุณแฟนศัพชาวจีนชาวไทยชาวต่างชาตินะครับผมที่สปอร์ตเราตั้งแต่วันแรจกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้เป็นของทุกคนนะ สวัสดีครับผมซีพึ่ครับเป็นไงบ้างแบบรางวันโอ้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนโหวตให้เราเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกแบบภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนมากแฟนคลับเซนซีเองแฟนคลับแคนตัสเองหรือว่าแฟนคลับสัมชัยเองแล้วก็แฟนคลับเตอร์เรารู้สึกดีใจมากก็ขอบคุณมากจริงจริงเชิญนะเพราะว่ารางวัลแรกคือเป็นรางวัลแรกในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าไม่เคยเห็น รูปเราถอดเสื้อบนแบบงานอวอร์ดใช่เขาเลยรู้สึกแบบใช่อ๋อใช่อ๋อใช่อช๋ออยู่ในหัวเชินมเคินมเขารู้สึกดีมากเมื่อว่าจะได้ถุงแบลลบนี้นานไหมโอ้นานไหม <t un> ผมว่าอยู่ที่ความตั้งใจคนฮะว่าจริงๆถ้าเราคุมอาหารจริงๆหรือว่าเล่นจริงๆหรือเป็นตารางที่แบบฟิตผุ่นจริงๆอ่ะหกเดือนผมก็ว่าทําได้แล้วแล้วนอกนั้นก็จะเป็นระยะเวลาที่เราสะสมออกกำลังกายมามันจะเป็นอายุกล้ามทำให้เห็นกล้ามเนื้อชัดขึ้นครับแล้ว ครับผมก็สิ้นเดือนนี้นะฮะถ้าสิ้นเดือนธันวาคมครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะมีเรื่องย n i น E r s e Eat Alone นะครับผมก็จะวงสวงวันที่5ธันวานะครับก็ใครจะไปได้ใครจะไปได้วะคคใครจะไป <laughs> นะครับผม <laughs> ก็ไปได้นะครับผมแหลิ้นผ่านแล้วตื่นเต้นนะฮะผมก็ในปีหน้าก็จะมีกับร่วมงานกับเชงครับผมก็เป็นเพลงบินไปยูนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคาแรคเตอร์เป็นเด็กน้อยนะฮะของพี่พีคก ใช่กับพี่เป้นะครับเป็นเซนเลอร์ของพี่กับพี่เป้ก็ฝากด้วยนะครับก็มีซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับก็ได้ติดตามไวๆนี้แน่นอนครับเพราะว่ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำ MV หรือว่าเป็นหนังสั้นขอตัดสินใจก่อนสปอยด์ไหนไหมสปอยด์ไหนสปอยเพลงนะฮะเป็นเพลงเกี่ยวกับดราม่าฮะดราม่าใช่เพลงเศร้าๆแต่ไม่เศร้าบีดไม่เศร้ามากขนาดนั้นครับผมลองนิดนึงนี่คือแบบผมยังไม่เคยปล่อยที่ไหนเลยนะพี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอลุ้นกัน คริสต์มาสปีใหม่นี้น่าจะทํางานนะฮะน่าจะทํางานนะแต่เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบคริสต์มาสมากๆเพราะเราชอบแบบต้นคริสต์มาสใหญ่หรืออะไรที่แบบเป็นแบบคริสต์มาสอีฟอะไรเงี้ยเราชอบเห็นต้นคริสต์มาสเอ่ออยากใหาวอะไรแฟนเหรอสาวที่แบบรางวัลขได้มาก็โหไม่ไม่รู้พูดอะไรฮะเรารู้สึกว่าภูมิใจกันคทับแล้วก็ทุ่มเทเรารู้ว่าทุกคนทุ่มเทกับรางวัลกับคะแนนโหวตมากๆเราก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณจริงๆไม่รู้หละไม่รู้พูดอะไรเลยจริงๆก็ขอบคุณมากไม่เคยได้รางวัลแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยจากสองรางวัลนี้ครับก็นะฮะตื่นเต้นพูดไม่ถูกนะก็ขอบคุณมากครับ